ฉันขอเข้าส้วมแค่แป๊บเดียวเองนายน่าจะรู้กฎของที่นี่นะคนไม่มีหมวกเขาห้ามเข้าส้วมตอนนี้คนก็เยอะไปหมดคงจะให้นายเข้าไม่ได้เลยนะฉันรู้แต่ถ้านายไม่ให้ฉันเข้าตอนนี้แล้วก็ก็อะไรก็อะไร ก็ขี้แตกก็ขี้แตกงั้นเหรอ ฉันไม่ได้อยากขี้เลยแต่มันเป็นธรรมชาติถ้านายไม่ให้ฉันเข้าฉันก็จะอะไรจะอะไรเฮ้ยเพื่อนไปเร็วเราเจอส้วมเคลื่อนที่ กูไม่ง้อส้วมมึงก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิดจะไปกันง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ ส้วมที่เนี่ยนะสุดยอดไปเลยนะ ถ้าไปขี้ที่อื่นอย่าหวังว่าจะขี้ออกเลยจะบอกอะไรให้นะพวกตอนนี้หัวโผล่แล้วเดี๋ยวโรงงานเหม็นหมด
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆนะ
รีบไปขี้เถอะ กูเห็นด้วย ไปเถอะ ทำไมอยากเข้าส้วมที่นี่จังอะอย่างที่มันบอกส้วมที่นี่เจ๋งมากมีระบบไฮดรอลิกอัดฉีดน้ำได้ไกลหลายกิโลตูดสะอาดหมดจดทุกอนูเลย ว่าแต่ส้วมเคลื่อนที่ของนายเนี่ยแน่ใจนะว่ามันจะไม่เต็มน่ะ กูไม่แน่ใจเท่าไหร่เอ้านี่กูหลวมตัวมาไหมเนี่ย ไม่รู้สิเพื่อนส้วมคันนี้ popular มากตอนที่ฉันมาเจอก็เหลือประมาณห้องสองห้องอ่ะก็ถ้าไม่มีใครสักคนมาแย่งซะก่อน ก็คงเหลือที่สำหรับขี้ของนายแหละนะ กูว่าไม่แน่ใจแล้วล่ะ เฮ้ยเพื่อนอย่าห่วงไปยังไงก็ต้องเหลือให้ฉันสักห้องหนึ่งแหละมึงรู้ได้ไง เอ้าก็กูเก่งเดี๋ยวมันก็รู้ได้รู้แน่ เออขอขี้หน่อยครับ เฮ้ยแซม ส้วมเต็มเหรอเต็มเอ้ยล้อเล่น